ท่านผู้ฟังครับ ผมคุยกับนายกสินธพอินทรัตน์นายกอบต.คลาข้ามเนี่ยมาเป็นปีๆแล้ว ด้วยเจตนาก็เพื่อ ฟังแนวความคิด เพื่อ ถอดบทเรียน เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้น นะครับเพื่อจุดประกาย เพราะว่าการพัฒนา ตำบลท่าข้ามของนายกอบต.ที่ชื่อสินธพอินทรัตน์เนี่ย มันปรากฏภาพชัดเจนนะครับว่าทำให้ชุมชนเข้มแข็ง อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเชื่อมโยงจัดกิจกรรม เป็นรูปธรรมได้ตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้ไปคุยกับท่านนายกสินธพอินทรัตน์ครับท่านนายกสินธพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ผมเห็นท่านนายกสินธพ เข้าไปมีส่วนร่วมกับงานเกษตรแฟร์ของอบจ.สงขลาด้วยนะครับท่านนายกสินธพ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับงานเกษตรแฟร์ของอบจ.สงขลาวันที่ 22 นี้จนถึง 28 นะครับที่สวนสาธารณะเมืองสงขลาริมหาดชลาทัศน์นะครับท่านนายก ไปร่วมด้วยนะครับผมเห็นในโปรแกรมเนี่ยคิดอย่างไรบ้างกับ งานเกษตรแฟร์กับกองส่งเสริมการเกษตรของอบจ.สงขลาครับท่านนายกครับ
อันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกไพเจนนะครับ ที่ได้ตั้ง กองส่งเสริมการเกษตรซึ่งคิดว่า อบจ.หรือองค์กรท้องถิ่นภาพรวมนะครับผมเข้าใจว่าทั้งสงขลาและประเทศไทยเราเนี่ยสมควรมีกองการเกษตรเพราะว่า ทุกจังหวัดนะครับ ทุกเทศบาลแล้วก็ ทุก อบต.เนี่ยนะครับเรามี เรื่องงานเกษตรเนี่ย ปนอยู่ในยุทธศาสตร์การพัฒนาหมดเลย ซึ่งผมเองเนี่ย ผมมีเจ้าหน้าที่เกษตรและผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เกษตรเนี่ยรวม2คน รับผิดชอบเรื่องนี้มานานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนายกสัก5 ปีหลังจากนั้นก็คิดออกว่าจริงๆเราต้องมีนักวิชาการเกษตรแล้วก็ให้มีผู้ช่วยสักคนหนึ่งเพื่อเคลื่อนงานด้านการเกษตรจริงๆแล้วงานด้านเกษตรเป็นงานพัฒนาชุมชนด้านหนึ่งแล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยเป็นหัวใจเลยนะครับซึ่งต้องยอมรับว่านายกไพเจนและคุณทัศวินเนี่ยมองการไกลเลยนะครับผมก็ไปจัดบูธ เรียกว่าในยุทธศาสตร์ในการพัฒนาตามศาสตร์พระราชา ซึ่งบูธผมอยู่ด้านในหน่อยนะครับรวมถ้าเข้าไปเนี่ย เต็นท์ถ้าอยู่ในสุดนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงว่าท่าข้ามเรามีพื้นที่อยู่ใกล้เมืองก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่ง ที่เรารณรงค์ให้ชาวบ้านไม่ว่าปลูกผักกินเอง กำหนดในธรรมนูญสุขภาพชุมชนว่าถ้าเราไม่ปลูกผักกินเองเราซื้อผักจาก ตลาดใหญ่ๆนะครับเราก็มีสารเคมีปนเปื้อน แล้วก็เราตรวจสารพิษหลายทุกปีนะครับพี่น้องประชาชนเรามีสารพิษในเลือดรวมทั้งผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้กินข้าวที่บ้านทุกวัน เรื่องเหล่านี้นะครับวิชาการเกษตรเป็นการจุดประกายให้ผมได้ทำงานร่วมแล้วก็ศาสตร์พระราชาผมเนี่ยรับเอาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพที่ทำงานต่อเนื่อง จากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาไว้ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในราชดำริสมเด็จพระเทพเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับเรื่องการเกษตรของชุมชนที่ทำซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ผมบอกวูดเนี่ยนะครับหรือยกตัวอย่างที่ท่าข้ามที่ทุกท่านเห็นชัดนะท่านมาท่าข้ามเนี่ยท่านเห็นว่าตลาดของมันสำปะหลังทอดเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาก็ว่าได้เพราะที่นี่ชาวบ้านเราแปรรูปมาสัก20 ปีแล้วนะครับแต่ว่าหัวมันเนี่ย บ้านผมเรียกว่ามันทุ้งในโครงการสมเด็จพระเทพท่านบอกว่าให้ใช้ภาษาท้องถิ่นคือมันทุ้งนะครับแล้วก็แปรรูปมันทุ้งเนี่ย ส่งขายทั้งตลาดในจังหวัดสงขลาและตลาดมาเลเซียและต่างจังหวัด พี่น้อง3จังหวัดภาคใต้เนี่ยถ้านึกถึงมันทุ้งมันสำปะหลังเนี่ยรู้จักผมเลยนะครับอ๋อแวะแล้วแวะแล้วแวะแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วอันเนี้ยนะครับคุณวิชาญครับ
ครับผม ท่าน นายกสินธพครับอีกมุมหนึ่งที่ท่าข้ามผมเห็นท่านนายกกำลัง เปิดประกวดภาพถ่าย สวยๆภาพถ่ายธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติของท่าข้ามเนี่ย โครงการนี้เป็นอย่างไร นะครับ ท่านนายก เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับท่านนายกครับ
ครับโครงการนี้สืบเนื่องจากผมทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวชุมชนจากที่ท่าข้ามเราไม่มีอะไรเป็นชุมชนเกษตรเดิมนะครับแล้วก็เราพอมีนโยบายการท่องเที่ยวชุมชนร่วมกับ กรมพัฒนาชุมชนคือ พัฒนาชุมชนอำเภอหาดใหญ่เราก็มีจัดงานโอท็อปมาตั้งแต่ 4-5 ปีมาแล้วแล้วก็นายกก็มีนโยบายที่จะทำเรื่อง การท่องเที่ยวชุมชน ภาพส่วนหนึ่งนะครับที่เราออกไปพี่น้องประชาชนมาเที่ยวไม่ว่าที่วัดท่าข้ามไม่ว่าที่มาเที่ยวชุมชนหลาต้นโด หรือในการวิ่งเทรลนะครับหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เราเสนอขายไปเนี่ย เป็นการท่องเที่ยวชุมชนหมดเลยนะครับการยกระดับรายได้ก็เป็นการท่องเที่ยวชุมชนเราก็อยากเห็นภาพว่าเราจะพัฒนาเป็นภาพสวยๆนะครับหลังจากที่เรารณรงค์อย่างเราเกี่ยวข้าวนะครับอย่างเมื่อวานน้องอูบันทาง นักร้องมาใช้หลาต้นโดมมาใช้สำนักงานอบต.ท่าข้าม ไปทำร้องเพลงผมก็โชคดีเลยน้องๆเขามาใช้วิวของสำนักงานแล้วก็พื้นที่ตำบลท่าข้ามภาพรวมเนี่ยนะครับถ้าเราได้ภาพสวยๆเนี่ยผมเข้าใจว่า เราเด็กๆเยาวชนปัจจุบันเนี่ยเราแพ้ราบคาบเลยว่าเราไม่ทันเด็กหรอกเวลาถ่ายภาพหรือคนที่ภาพเก่งๆเนี่ยก็เลยคุยกับ น้องๆในสำนักงานอบต.ท่าข้ามแล้วก็หลายคนบอกว่านายกทางนั้นลองประกวดภาพถ่ายเพราะว่ามือถือทุกคนใช้ได้หมดแล้ว นะครับเมื่อเกิดภาพถ่ายแล้วก็ต้องมีรางวัลเป็นเรียกว่าเป็นพลังให้กับพลังใจให้กับคนถ่ายภาพก็เลยเอาน้องเอกร้อยลี้นะครับคนหาดใหญ่เนี่ยนะครับน้องเอกร้อยลี้เนี่ยมาถ่ายภาพให้ผมประมาณสัก 4-5 สัก10 ปีได้แล้วนะครับภาพออกมาสวยหมดเลยนะครับแล้วก็เข้าไปโพหินงามเข้าไปวิ่งเทรลแล้วก็นักวิ่งวิ่งในท้องนาแล้วก็ ไปตกช่องนาอยู่ในหัวนาแล้วก็ อยู่ในต้นข้าวก็สวยงามนะวิ่งผ่านต้นข้าววิ่งผ่านทุ่งทางสวนยางพารา สวนยางพาราเรานะครับซึ่ง สวนยางพาราและก็ส่วนหนึ่งเป็นสวนในโครงการพื้นที่ปกปักอนุรักษ์ในโครงการสมเด็จพระเทพที่เราทำร่วมกับระดับประเทศเลย เป็นภาพสวยงามแล้วก็เราได้จังหวะเลยเราจะรวมภาพสวยงามในท่าข้ามก็เลยเกิดการประกวดภาพถ่ายตามที่คุณวิชาญตามผมเนี่ยครับ
ครับผม ท่าน นายกครับอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมมองว่าท่าข้ามน่าสนใจน่าจะเป็นจุดศูนย์รวม หมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกได้ทำโครงการนี้หรือไม่แต่ถ้ามองว่าถ้ามีแพทย์แผนโบราณนวดแผนโบราณ ไปอยู่ที่ท่าข้าม แบบของแท้ เป็นนวดแผนโบราณแท้เป็นนวดแผนไทยแท้นะครับ มีพื้นที่ที่เหมาะสม ธรรมชาติที่เหมาะสมอากาศดีซึ่งท่าข้ามเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้พร้อมอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้ามี หมอนวดพื้นบ้านแพทย์แผนไทยที่ท่าข้ามเนี่ยน่าจะช่วยส่งเสริม ท่าข้ามขึ้นมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยท่านนายกได้วางเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับหรือว่าอย่างไรครับ
ผมวางเรื่องนี้มานานแล้วครับ ผมจริงๆแล้วสนับสนุนให้เกิดแพทย์แผนไทยที่วัดโคกสูง ถ้าหาดใหญ่สงขลาเนี่ยท่านรู้จักพ่อท่านพลัด พ่อท่านพลัดเนี่ยท่านเป็นคนริเริ่ม ขอบริจาคที่ดินชาวบ้านดูริมถนนกาญจนวนิชหาดใหญ่สงขลา ชื่อเดิมวัด ภัทริการามปัจจุบันเปลี่ยนเป็นโคกสูงตามชื่อท้องถิ่น โคกสูงนะครับอยู่ ในถนนกาญจนวนิชอยู่ใกล้ควนหินอยู่ใกล้น้ำน้อย ตอนนั้นมีหมอนะครับ มีหมอที่เราท่านเจ้าวาดท่านมหาวิโรจน์ท่านให้ชาวบ้านนะครับหมอสมยศเนี่ยแล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยมาเปิดแพทย์แผนไทยมานานแล้วครับผมเนี่ยใช้บริการบ่อยมากเพราะว่าเวลาเครียดเวลาอาจจะยืดเส้นยืดสายเนี่ยผมไปที่วัดเลยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนมารอคิวในวัดโคกสูงและตัวรพสตเราตอนนี้ถ่ายโอนจากมาอยู่ที่อบจ.สงขลาเราก็สร้างอาคารโดยงบพัฒนาจังหวัดนะโดยเฉพาะผมกับ คณะแพทย์แผนไทยของมอเนี่ยวิ่งเต้นเพื่อที่จะให้มีอาคารหลังนี้ขึ้นมาและปัจจุบันเนี่ยท่านไปติดต่อที่รพสตนัดกับอสมที่มีความรู้ด้านแพทย์แผนไทยท่านสามารถเข้าไปนวดได้เลยที่รพสตท่าข้ามหรือที่วัดโคกสูงนะครับผมสนับสนุนมานานแล้วครับแล้วก็เอาตัวเองประกันเลยว่าการนวดคลายเส้นนะฮะนวดเพื่อรักษาโรคโดยหมอสมยศที่วัดโคกสูงเนี่ย ท่านจะได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เปลี่ยน หลายเรื่องในการสรีระร่างกายท่านที่ได้รับการดูแลนะครับอันนั้นแล้วก็และส่วนหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ย ร่วมกับคณะแพทย์แผนไทยมอนะครับผมปลูก มะขามป้อมไว้ประมาณสัก7 ไร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากการออกผลอะไรยังไม่ดีเพราะว่าเราขาดน้ำนะครับเพื่อเตรียม ผลมะขามป้อมมอบให้กับ ส่วนหนึ่งแล้วก็แปรรูปและส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะส่งตามที่สัญญาไว้กับคณะแพทย์แผนไทยนะครับอันนี้ก็สนับสนุนเต็มที่เลยครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับท่านนายกสินธพ ติดตามทัวร์ท่องเที่ยวชุมชน ติดตามเรื่องทัวร์ผู้ว่าพาเที่ยวมาตลอดนะครับแล้วก็ ร่วมกระบวนเที่ยวกับทัวร์ทางไทยกับผม มาหลายรอบเนี่ยติดตาม มาช่วงนี้ ผู้ว่าสมนึกนำเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ย ท่านนายกสินธพ มองเห็นแล้ว คิดอย่างไรบ้างมีอะไรอยากจะเสนอแนะบ้างเชิญท่านนายกสินธพครับ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของจังหวัดสงขลานะครับ ที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยโดยเฉพาะทุกตำบลในจังหวัดสงขลาผมว่าเรามีจุดขายอยู่แล้วแต่ว่าการที่มีจุดขายได้ก็อยู่ที่ผู้นำแต่ละพื้นที่นะครับว่าจะยก ระดับได้ยังไงผมว่าโครงการท่องเที่ยวชุมชนโดยท่านผู้ว่าทั้งคราวที่แล้วผมก็จะให้ผู้ว่ามาที่นี่ถ้าไม่เอาโครงการท่องเที่ยวชุมชนมาเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาผมว่าท่านเฉยแล้วท่านมันทันสมัยแล้วมาอยู่สงขลาเนี่ยทุกท่านจะต้องเอาเรื่องนี้แล้วก็อย่างน้อยฝากผู้นำในทุกพื้นที่นะครับยกระดับสถานที่ท่องเที่ยว ยกระดับอาหารหรือการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ให้ตรงจุดของนักท่องเที่ยวชุมชนผมเข้าใจว่าสงขลาเราบูมได้นะครับ ท่องเที่ยวภายในแล้วก็เอาคนต่างประเทศอย่างมาเลมาที่หาดใหญ่เนี่ยเขาจะแวะมาที่ตำบลไหนๆเนี่ยเขาก็ดูว่าตำบลไหนพร้อมเขาจะไปซึ่งผมก็อยู่ในโครงการที่จะทำร่วมกับ เครือข่ายอาจารย์มหาลัยให้ข้อออกการแนะนำอยู่ครับว่าเราจะยกระดับอีกให้มาเลแวะมากินข้าวท่าข้ามมาเวียนไปโน่นไปนี่ ก็นั้นอยู่ในแผนพัฒนาที่จะขับเคลื่อนต่อไปสนับสนุนเต็มที่เลยครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับ ท่าข้ามนะครับชุมชน น่าอยู่นะครับอากาศดี ผู้คนน่ารัก นะครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับการท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะครับศิลปะวัฒนธรรมนะครับการอยู่อย่างมีรากนะครับมีรากเหง้า มีความเป็นวิถีชุมชนแม้เมืองจะรุกคืบเข้าไปแต่ท่าข้ามก็ยังดำรงอยู่อย่างแข็งแรงอย่างมีเอกลักษณ์นะครับภายใต้การนำของผู้นำนะครับที่เข้มแข็งอย่างท่านนายกสินธพอินทรัตน์นะครับนายกอบต.ท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้ขอบคุณท่านนายกสินธพมากๆนะครับขอบคุณครับท่านนายกสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ